ไม่ได้เอาไฟมาส่องหน้าแถวนี้ก็ก่อนอื่น กับสวัสดี พี่น้องไทยธรรมทุกท่านนะคะมาตามมาตามนัดของเราก็คือ วันนี้เราจะซูมเรื่องของอาหารเสริมสำหรับ เอ่อตับกับไตนะเราก็มาเริ่มกันแล้วนะคะ ก็ เอ่อพวกเราก็จะเห็นภาพที่เอาตับขึ้น ก็จะเห็นขวด อาหารเสริมของเราเนาะลีว่าแล้วก็เดฟินี่กลูตา เพราะว่ากลูตาไทโอนเนี่ยหลักๆแล้วอ่ะในขณะที่ ในขณะที่เอ่อไม่เป็นไรเปิ้ลไฟมันส่องอยู่แล้ว ในขณะที่เอ่อ กลูตาไทโอนถูกพูดถึงในแง่ของความงามอะค่ะ กลูตาไทโอนในทางวิทยาศาสตร์ในทาง หมอเภสัชที่เราเรียนกันเนี่ยกลูตาไทโอนเนี่ยเป็นตัว ล้างพิษตับอะค่ะ หลักๆของมันหน้าที่ของมันก็คือ ทำสารที่เป็นพิษให้กลายเป็นสารไม่มีพิษ แล้วมันเป็นตัวล้างพิษปอดด้วยจริงๆแล้วมันทำหน้าที่กำจัดสารพิษออกจากเซลล์ทุกเซลล์แต่เนื่องจากว่าในในร่างกายมนุษย์เราเนี่ย เราจะได้รับสารพิษจากที่ไหนก็ตาม มันจะต้องถูกส่งไปที่ตับก่อน เพื่อให้ตับทำการล้างสารพิษ การล้างสารพิษของตับก็จะมีอยู่สองขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือ ทำสารที่ เป็นพิษให้กลายเป็นสารไม่มีพิษเขาเรียกว่าเฟสหนึ่ง ซึ่งกลูตาไทโอนเนี่ยสำคัญทั้งสองเฟส พอเฟสสองเนี่ยก็จะมีการทำให้สารพิษที่มีความเป็นพิษน้อยลง หรือไม่เป็นพิษเนี่ย ละลายน้ำได้นะ เฟสสองของกลูตาไทเอ่อเฟสเฟสสองของการล้างพิษตับก็คือทำสารที่มีความเป็นพิษน้อยลงจากเฟสแรกเนี่ยให้กลายเป็นสารไม่มีพิษนะเดี๋ยววันหลังเราคงจะต้องมาเล่าเรื่องของการล้างพิษตับเพื่อให้พวกเราเห็นภาพส่วนที่ละลายน้ำได้เนี่ยถูกขับออกทางปัสสาวะส่วนที่ละลายน้ำไม่ได้เนี่ยก็จะถูกน้ำดีอ่ะกวาด ลงไป ทางอุจจาระนะ อันนี้ก็คือตับเราอ่ะเอ่อภาพที่เราเห็นอยู่อ่ะทุกคนเห็นอยู่ อ่าตับก็จะอยู่เยื้องไปทางชายโครงด้านด้านขวาของเรา ตับก็จะเป็นอวัยวะที่มีขนาดใหญ่อ่ะ ก็อยู่ไปทางชายโครงด้านขวาเรามารู้จักกับตับก่อนนะ ตับเราเนี่ยสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ ด้วยอัตราเร็วเดียวกันกับผิวผมเล็บ ผิวผมเล็บคือยี่สิบแปดวันสร้างใหม่ยี่สิบแปดวันสร้างใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถตัดตับออกได้ถึงหนึ่งในสาม และภายในไม่กี่เดือนน่ะตับก็จะซ่อมตัวเองจนมีขนาดเท่าเดิม อดีตนายก อดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งค่ะก็คือคุณสมัครสุนทรเวชค่ะเขาไป คุณสมัครตอนนั้นเป็นมะเร็งตรงน้ำดีอะต่อกับ ตับนะ มะเร็งตับ แล้วเขาก็ไปสถาบันหนึ่งที่อเมริกา เป็น ที่อเมริกาเนี่ยมีศูนย์มะเร็งที่ ที่แบบดังมากค่ะเป็นศูนย์มะเร็งที่พี่ยุ้ยไปฝึกงานตอนก่อนจะมาเปิดปิยเวช ตอนนั้นเท่าที่เราเข้าใจก็คือ ทางคุณสมัครตั้งใจจะไปตัดตับออกส่วนหนึ่งค่ะเพื่อให้มันงอกใหม่ออกมาแต่ว่าเนื่องจากว่าอาจจะ ลุกลามและและหรือแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า วันหนึ่งถ้าตับเราเสียหมด เราจะยอมจำนนไหมจริงๆแล้วตับเราอะซ่อมตัวเองได้กลับมาได้ตับใหม่เลยค่ะ ก็คือเราอะอย่าเพิ่งหมดหวังอะเราสามารถตัดตับออกได้แล้วก็มีปรากฏการณ์ทางการแพทย์ที่น่าสนใจในเรื่องตับมากมายเดี๋ยวเราเดี๋ยวก็เล่าให้ฟังเนาะ ตับมีเซลล์อยู่สามแสนล้านเซลล์ค่ะ แต่ว่าตับยังไม่แสดงอาการเสียหายจนกว่าเซลล์ตับจะถูกทำลายไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้เป็นเรื่องที่ น่ากลัวเพราะว่า เมื่อตับแสดงอาการเนี่ยแปลว่าเซลล์ตับถูกทำลายไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา ตรวจร่างกายประจำปีแล้ววัดค่าเอนไซม์ตับอะค่ะเป็นเรื่องจำเป็นมากๆเพราะว่า มันจะเป็นข้อบ่งชี้แรกอะว่าตอนนี้ตับของเราอาจจะมีการทำงานที่ เริ่มผิดปกติแล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไปเจาะซึ่งซึ่ง ซึ่งพี่ยุ้ยแนะนำว่ายังไงก็เราควรจะไปเจาะดูค่าเอนไซม์ตับ แต่ถ้าเรายังไม่แต่เรามีเครื่องควอนตัมค่ะเราก็สามารถใช้ควอนตัมสแกนลองดู ว่าตอนนี้คลื่นพลังงานของตับเราอ่ะยังเป็นปกติดีอยู่หรือเปล่า เนื่องจากเซลล์ตับไม่มีระบบประสาทรับความรู้สึกนะพอเซลล์ตับเสียหายเนี่ยก็จะไม่มีอาการเจ็บปวดและจริงๆก็แทบจะไม่มีอาการใดๆเลยเป็นอวัยวะที่เก็บกดและเงียบมากค่ะมันถูกเรียกว่าเป็นอวัยวะแห่งความเงียบค่ะ silent organ พี่อ่านหนังสือ จิตวิทยาเขาบอกว่าถ้าเราไม่แสดงอารมณ์เลยอ่ะเราเป็นคนที่ถ้าเราไม่แสดงอารมณ์แล้วเรายังไม่มีวิธีการที่จะปลดปล่อยอารมณ์เนี่ยเราจะ ให้ผลเสียกับร่างกายเราอย่างมากทุกส่วนเลยดังนั้นเนี่ยเราควรจะ หาวิธีปลดปล่อยอ่ะดังทางใดทางหนึ่งที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้อื่นเนาะและตัวเองแต่การเก็บกดอารมณ์ไว้เป็นอันตรายกับตัวเอง หน้าที่ของตับอ่ะตับเป็นโรงงานแปรรูปสารนะเป็นเป็นโรงงานที่ทำหน้าที่แปลงรูปทั้ง ไขมันโปรตีนแล้วก็ คาร์โบไฮเดรต เปลี่ยนทุกอย่างเป็นน้ำตาลก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำตาเอ่อเปลี่ยนไขมันแล้วก็โปรตีน ให้เป็นน้ำตาลก็เปลี่ยนที่ตับค่ะน้ำตาลกินเข้ามาในรูปของฟรุกโตสมาเปลี่ยนเป็นกลูโคสซึ่งเป็นรูปแบบเดียวที่เซลล์รู้จักก็เปลี่ยนที่ตับ สลายไขมันก็สลายที่ตับสลายโปรตีนก็สลายที่ตับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นโรงงานที่เป็น center ของของตัวเราเลยดังนั้นเนี่ย มันเป็นอวัยวะที่ถูกหลงลืมจริงๆเพราะว่าอาการมันไม่ค่อยมันไม่มีอย่างที่บอกจนกว่ามันจะเสียไปตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันเป็นโรงงานแปรรูปสารนะก็คือ การที่เราสร้างไกลโคเจนสร้างแป้งขึ้นมาก็ต้องสร้างในตับก่อนแหละ แล้วก็ถูกส่งไปที่อื่นเนี่ย ก็เก็บพลังงานนะ นอกจากแปรรูปสารแล้วทำหน้าที่เก็บพลังงานในรูปของแป้งในตับแล้วก็ไขมันในตับ เก็บสะสมวิตามินนะแล้วก็แปรรูปวิตามินให้อยู่ในรูปที่ใช้การได้ นะ เปลี่ยนแป้งแล้วก็ไขมัน ให้กลายเป็นน้ำตาลนะ แปรรูปกรดอะมิโนแล้วก็โครงสร้างหลักของโปรตีนเพื่อการใช้งาน สังเคราะห์คอเลสเตอรอลแล้วก็พวก กรดไขมันจำเป็นต่างๆ คอเลสเตอรอลก็ถูกสร้างขึ้นที่ตับ คอเลสเตอรอลนี่เป็นสารที่มีความจำเป็นต่อร่างกายมากเพราะว่าเป็นส่วนประกอบของ เป็นเป็นสารตั้งต้นในการผลิตฮอร์โมนเพศทุกชนิด เป็นส่วนประกอบสำคัญของ เยื่อหุ้มเซลล์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยทำเราไม่ควรกลัว คอเลสเตอรอลสูงนะ เพราะว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยไขมันคอเลสเตอรอลรวมของเขาเฉลี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะเป็นชาติที่มีอัตราเสี่ยงต่อหัวใจและหลอดเลือดต่ำที่สุดในโลกเพราะเวลาเราวัดไขมันรวมเนี่ยเราจะวัดทั้งตัวดีแล้วก็ตัว ทั้งตัวที่อาจจะไม่ดีมารวมกันนะก็คือวัดทั้ง เอช ดี แอล ทั้ง แอล ดี แอล ทั้งไตรกลีเซอไรด์บางคนเนี่ย เอช ดี แอล สูงมากก็ทำให้ไขมันรวมสูงนะนี่เราก็เป็นข้อมูลที่วงการแพทย์เรารู้ใหม่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเราจำเป็นต้องถ่ายทอดนะ หน้าที่ของตับอีกอันหนึ่งก็คือนอกจากแปรรูปสารแล้วเนี่ยทำหน้าที่ในการกำจัดสารพิษอย่างที่บอกว่าสารพิษเนี่ยเราจะได้รับจากอะไรก็ตามจะได้การสูดดมจะด้วยการเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเดียสัมผัสนะเอามือไปโดนเข้าทางผิวหนัง หรือกินมันเข้าไปเนี่ยสารพิษทั้งหมดเนี่ยจะต้องถูก เข้ามาที่ตับก่อน ตับทำหน้าที่แปรรูปแอลกอฮอล์ก็คือทำลายแอลกอฮอล์ด้วยดังนั้นเนี่ยคนที่ดื่มเหล้าเยอะๆนะ หรือว่าเรากินยาบางชนิดนะหรือว่าได้รับสารพิษเนี่ยถ้าเราได้เยอะเนี่ยอวัยวะที่ ที่ป่วยก่อนเนี่ยคือตับนะ ตับยังทำหน้าที่ผลิตน้ำดีซึ่งทำหน้าที่ตีไขมันให้แตกตัวแล้วก็ช่วยเรื่องของการดูดซึมไขมันในกระเพาะอาหารนะแต่จริงๆแล้วไขมันขอโทษที่ในลำไส้นะ พี่ก็เขียนผิดอีกนะ ไขมันถูกดูดซึมในลำไส้นะไม่ได้ถูกดูดซึมในกระเพาะ นะการการย่อยไขมันเนี่ยเกิดในลำไส้เล็กตอนต้นนะแก้ละ โรคของตับนะ โรคของตับมีอะไรบ้างโรคของตับที่พบบ่อยก็จะมีไขมันเกาะตับ ตับอักเสบตับแข็งแล้วก็มะเร็งตับ คราวนี้ คนไทยธรรมนะเราก็โชคดีถ้าเราคิดว่าเราอยากจะ จริงๆแล้วไทยธรรมเนี่ยเราทำเรื่องชะลอวัยเป็นหลัก แต่ว่าคำว่าชะลอวัยเนี่ยอย่างสำนักวิชาที่พี่วิสอนอยู่ชื่อสำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพแปลว่าชะลอวัยเนี่ยมันก็จะควบคุมครอบคลุมไปทั้งเรื่องของความงามเรื่องของการป้องกันโรครวมรวมถึงเรื่องของการฟื้นฟูด้วยดังนั้นเนี่ย บรรดากลุ่ม สารอาหารหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่ใช่สารอาหารอย่างเช่น Energy Medicine พวกผ้าไวท็อปเนี่ย ก็จะคลุมไปทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเดินไปการที่ไทยคนไทยทำจะไปหาลูกค้าเนี่ยก็หาง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีภาวะอ้วนลงพุงเราดูพุงก่อนนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเราจับมาสแกนควอนตัมเราจะพบไขมันเกาะตับหรือแม้กระทั่งเขาไปอัลตราซาวด์เขาก็จะเจอไขมันเกาะตับ คือน้อยน้อยคนมาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ บางคนก็หนักเป็นร้อยกิโลแต่ไม่มีไขมันเกาะตับก็มีนะแต่มันน้อยไง นะส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเจอเรื่องของไขมันเกาะตับ คราวนี้ท่านที่ทำเรื่องของ ketogenic diet ท่านต้องเข้าใจว่าตับเนี่ยเป็น เป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่แปลงไขมันให้กลายเป็น ketone body นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าตับของท่านไม่ดีเนี่ยท่านไม่สามารถเข้าคีโตได้แน่นอนนอกจากไม่สามารถเข้าคีโตได้เนี่ย ketogenic diet ยังไป load ทั้งตับทั้งไตด้วย ดังนั้นเนี่ยท่านต้องล้างพิษตับก่อนนะ ท่านต้องทำตับของท่านให้อยู่ใน การทำงานที่ดีก่อนบางทีบางบางคนบอกว่าพยายามที่จะแบบเข้าภาวะ ketosis หรือว่าเอ่อเหมือนกับเปลี่ยนไขมันให้เป็นแหล่งพลังงานหลักทำไมแบบตรวจ ไอ้ตัว Ketostix ของพี่โต้งแล้วแบบทำไมเราไม่อยู่ในภาวะเผาไขมันสักทีซึ่งเป็นการตรวจจากปัสสาวะนะพี่พี่โต้งมีขายนะโค้ชโต้งมีขายก็ Ketostix เมืองนอกมีขายเมืองไทยหายากนะซื้อที่พี่โต้งเอา ก็ บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมเราไม่ไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้เนื่องจากว่าโรงงานแปรรูปสารของท่านทำงานไม่ได้นะถ้าโรงงานแปรรูปสารของท่านคือตับทำงานไม่ได้ท่านก็ไม่สามารถที่จะทำลายไขมันได้อยู่อยู่ดีนะ โรคของตับที่พบบ่อยก็มีตั้งแต่ไขมันเกาะตับตับอักเสบตับแข็งแล้วก็มะเร็งตับนะ ขั้นตอนที่ที่ตับถูกทำลายเนี่ยยาวนานมากนะตั้งแต่เริ่มที่ไขมันเกาะตับไปจนตับแข็งเนี่ยใช้เวลานับสิบปีนะ คราวนี้มันผ่านขบวนการว่าจากตับแข็งแล้วเนี่ยเอ่อ liver fibrosis คือเริ่มมี เริ่มมีรอยแผลเป็นเกิดขึ้นในตับนะซึ่ง ในคนที่ตับแข็งเนี่ยวงการแพทย์ก็จะพบพอผ่าศพดูเนี่ยเอ้ยผ่าดูนะเราก็จะพบ พบว่ามันมีผังผืดแข็งๆอ่ะเกิดขึ้นซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยเขาบอกว่า เราไม่สามารถที่จะสลายมันได้นะแบบเหมือนกับแข็งแล้วแข็งเลย แต่พอดีพี่ไปฟังเลคเชอร์ของอาจารย์บัญชาคุณหมอบัญชาแดงเนียม ซึ่งท่านก็เป็นวิทยากรที่ดังมากทางชะลอวัยท่านเคยมีคนไข้ตับแข็งค่ะแล้วก็เป็น ไขเอ่อเขาเรียกผังผืดในตับแล้วก็คือมีแผลเป็น เอ่อคนไข้ทำพินัยกรรมให้ลูกเลยค่ะเพราะว่า มันเหมือนกับตับของเขาเหลือฟังก์ชันการทำงานน้อยมากแล้วก็ไปออกกำลังกายอย่างเดียวคนไข้คนนี้ไม่ได้กินอาหารเสริมนะปรากฏว่าเขาออกกำลังกายแล้วก็เหมือนกับทำใจปลงอะว่าแบบเออ อยู่กับปัจจุบันกลับมาสามเดือนปรากฏการทางการแพทย์ผ่านอัลตราซาวด์ก็คือแผลเป็นในตับหายหมดเลย ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้ตำราแพทย์หรือเภสัชมันไม่มีอะเพราะว่า เราถูกสอนมาว่า เอ่อผังผืดเกิดแล้วเกิดเลยแข็งแล้วแข็งเลยขั้นต่อไปของรูปนี้คือมะเร็งตับแต่คนไข้คนนี้ด้วยการออกกำลังกายอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็เหมือนกับ ทำใจให้สบายเงี้ยปรากฏว่าร่างกายเราซ่อมตัวเราเองอะ ก็อาจารย์บัญชาบอกว่า แกเป็นคนอัลตราซาวด์เองอะก็แบบเอ้ยผังผืดหายหมดดังนั้นเนี่ยหลายอย่างที่เราเรียนมาเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เข้าใจจริงจังเพราะว่าธรรมชาติอัศจรรย์เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้นะ เราก็จะเห็นรูปนี้นะไขมันเกาะตับนะหน้าตามันเป็นแบบนี้เลยหน้าตาไม่สวยเลยนะก็คือมันเป็นภาวะที่มีการคั่งของเซลล์ไขมันแทรกอยู่ตามเนื้อตับ มีทั้งสาเหตุมาจากการบริโภคอาหารพวกคาร์โบไฮเดรต และไขมันมากเกินไปแต่ว่าการบริโภคไขมันที่มากเกินไปเนี่ยถ้าเป็นไขมันตัวดีเนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้เกิดภาวะลักษณะนี้ส่วนใหญ่หลักๆแล้วเนี่ยมาจากการกินคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปนะ พี่ก็ขอแบบดึงเอาไขมันออกนะจริงๆแล้วมันจะเป็นเรื่องของการ อันนี้เป็นตำราเก่านะ ก็จริงๆแล้วมันเป็นการบริโภคคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปไม่ใช่การบริโภคไขมันมากเกินไปเพราะว่า ตอนหลังเนี่ยมันมีการ ค้นพบนะว่า ในการทำ ketogenic diet เนี่ยเวลาไปตรวจไขมันเกาะตับเพราะว่าไขมันเกาะตับกลับลดลงทั้งๆที่เราเปลี่ยนแหล่งมาเป็นแหล่งพลังงานหลักคือไขมันเพียงแต่ว่า ในเรื่องของเอ่อ การที่จะเข้าคีโตเนี่ยเราควรจะมีตับที่แข็งแรงก่อนนะเป็นเรื่องที่น่า น่าน่าสแกนดูก่อนว่าตับและไตเราแข็งแรงไหมเพราะว่าโปรแกรม ketogenic diet เนี่ย load ทั้งตับและไตนะ เอ่อไตก็ load ด้วยเพราะว่าเอ่อภาวะ ketosis เนี่ยทำให้เลือดเป็นกรด ดังนั้นเนี่ย ketosis การเข้า ketogenic diet จริงๆเนี่ยเราจะค่อนข้างจำกัดโปรตีนให้เหลือประมาณแค่วันหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นไก่ก็ประมาณสองชิ้นนะคือหนึ่งฝ่ามือ แบบสองมืออย่างเงี้ยคือคนไทยทำเราคงไม่กินอาหารสามมื้ออยู่แล้วล่ะเพราะเราแปดทับสิบหกนะ ก็การที่ว่าเรา load ไปทางฝั่งนั้นเนี่ยไตก็จะเอ่อไม่ load มากนะบางคนไม่เข้าใจนะแบบทำคีโตแล้วไป load เอาโปรตีนแบบเยอะมากก็อาจจะมีปัญหาในฝั่งของไตแทนนะ โรคไขมันเกาะตับเนี่ย หลักๆแล้วเนี่ยเกิดจากการบริโภคอาหารคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป โดยไม่ดื่มแอลกอฮอล์เขาเรียกว่า non alcoholic fatty liver นะคะซึ่งเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไขมันเกาะตับ เกิดจากการกินคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตที่มากเกินเนี่ยมันต้องถูกแปรรูปเป็นไขมัน แต่การแปรรูปเนี่ยมันมันแปรที่ตับอะ ดังนั้นเนี่ยการโหลดคาร์โบไฮเดรตมันก็ทำให้ตับของเราอะทำงานหนัก อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไขมันเกาะตับเกิดจากการดื่มสุรา แล้วที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B หรือ C นะคะหรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือโรคภูมิแพ้ตัวเอง แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่ง ยายากลุ่มที่มีผลต่อตับและไตอย่างอย่างร้ายแรง ก็คือยากลุ่มสเตียรอยด์ซึ่งบางบางคนบางท่านมีความจำเป็นว่าคุณหมอสั่งจ่ายสเตียรอยด์ จำนวนมากและเป็นระยะเวลานานตับกับไตเนี่ยก็จะไปนะคะ ก็มาที่ไขมันเกาะตับ ปกติเนี่ยก็จะมีไขมันอยู่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าตับที่มีไขมันเกาะเนี่ยมีไขมันไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ข่าวดีก็คือโรคไขมันเกาะตับเป็นโรคที่รักษาได้ ที่พี่บอกว่าการทำ ketogenic diet เนี่ย มันจะช่วยเรื่องไขมันเกาะตับได้เพราะว่าทันทีที่เรา งดแป้งอ่ะและคาร์โบไฮเดรตเนี่ยร่างกายต้องมองหาแหล่งพลังงานที่สองแหล่งพลังงานที่สองเนี่ยมันจะมองหาไกลโคเจนหรือแป้งที่สะสมในตับออกก่อนซึ่งมีแค่ประมาณร้อยกรัมจากนั้นมันจะมองหาแป้งในกล้ามเนื้อซึ่งการที่เราอดอาหารประมาณประมาณเอ่อ ก่อนเข้าคีโตเนี่ยสมมติเรากินแค่มื้อเดียวมื้อใดมื้อหนึ่งแปลว่าเราอดสิบหกชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย แค่นั้นก็เพียงพอจะรีดเอา แป้งทั้งหมดออกจากตัวเราแล้วอะเพราะฉะนั้น step ต่อไปถ้าเรายังวันรุ่งขึ้นถ้าเรายังไม่กินแป้ง และน้ำตาลเนี่ย step ต่อไปเนี่ยร่างกายจะเผาไขมันที่อยู่ในตับนี่แหละ ให้เปลี่ยนไขมันให้กลายเป็นน้ำตาลปริมาณไขมันที่เกาะตับจะลดลงนะคะ แล้วเราก็กินแบบเหมือนกับไขมันตัวดีเข้าไปแทนนะ ก็เขาเรียกว่า keto fast เป็นคีโตบวกกับ fasting แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะก็ไปเรียนรู้เรื่องของการดูก่อนว่าตับเราทำงานดีไหมหรือเราล้างพิษตับก่อนดีโรคไขมันเกาะตับเป็นโรคที่รักษาได้นะ คราวนี้เรื่องของตับอักเสบเราจะรู้ได้ยังไงว่าตับอักเสบเราก็จะมีอาการเอ่อไม่ว่าจะติดเชื้อไวรัส A หรือ B หรือ C นะในภาพเป็นไวรัสตับอักเสบ B นะคะดูหน้าตาตับปกติก็กลายเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นรูปที่เป็นไวรัสตับอักเสบ C มันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่ง คือมะเร็งตับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตับอักเสบ B เนี่ยเราได้จากการติดเชื้อ จาก การที่เรากินอาหารร่วมกันทีนี้พออย่างนี้แปลว่าการกินข้าวแกงนอกบ้านถ้าแม่ค้าเป็นตับอักเสบเนี่ยเราเราก็มีโอกาส ดังนั้นเนี่ย เอ่ออย่างพี่ไปเจาะวัคซีนเขาเรียกว่าอะไรนะไปตรวจว่าเรามีภูมิต้านทานต่อไวรัสตับอักเสบบียังถ้าเรายังไม่มีเราก็ฉีดวัคซีน Engerix B นะซึ่งก็เคยพาน้องๆหลายคนไปไปฉีดนะก็จะครอบคลุมได้น่าจะประมาณสิบปีขึ้นไป ซึ่งมันเป็นทางเลือกที่ดีมากว่าถ้าเราอ่ะไม่มีภูมิต้านทานต่อต่ออักเสบบีเนี่ยเราอาจจะติดแต่แต่ว่าเราฉีดวัคซีนได้นะ คราวนี้โรคตับอักเสบแต่ตับอักเสบซีเนี่ยได้จากการรับเลือดบริจาคซึ่งก่อนปีสองห้าสามศูนย์เนี่ยเลือดที่บริจาคเขาไม่ได้สแกนไวรัสตับอักเสบซีเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับเลือดก่อนปีสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ย เอ่อก็มีโอกาสถ้าเราไปได้เลือดที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเราได้เลือดมานะ ก็เพราะว่าตอนหลังเขาก็มีการสแกนสกรีนเอานะก็คือถ้าเกิดพบว่าเลือดที่บริจาคมามีไวรัสอักเสบอักเสบซีก็ไม่เอานะ คราวนี้เนี่ยตับอักเสบเนี่ยอาการก็คือเจ็บ ท้องด้านขวาคลื่นไส้อาเจียนเราจะ เบื่ออาหารนะ แล้วอาจบางคนอาจจะตาเหลืองแล้วก็เพลียเพราะตับเป็นแหล่ง สร้างพลังงานนะแล้วก็บางคนก็คันเพราะสารพิษคั่งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเริ่มกินอะไรมันๆแล้วเรารู้สึกว่าอาหารเราไม่ย่อยเรากินแล้วแบบคลื่นไส้ เราก็อาจจะสงสัยได้นะว่าตับของเราไม่มีไม่ปกตินะถ้าใครมีเครื่องควอนตัมก็ลองสแกนดูแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็เนี่ยค่ะ ก็ตรวจที่โรงพยาบาล โรคตับแข็งเนี่ย โรคตับแข็งเกิดอะไรนะ cirrhosis หรือตับแข็งเนี่ยเนื้อตับตายลงแล้วเกิดแผลเป็นมีเนื้อเยื่อกับพังผืดแทรกในตับนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตับแข็งก็จะมาจากตับอักเสบนะ จริงๆแล้วแต่เป็นอักเสบที่มาจากเขาเรียกว่า non alcoholic fatty liver คือเป็นตับอักเสบที่มาจากการที่มีไขมันเกาะตับมาเป็นเวลานานนะจากไขมันเกาะตับเนี่ยนับเป็นสิบปีถึงจะเป็นตับแข็ง ต่อไปเป็นวิธีการดูแลตับค่ะ ดูแลตับก็เริ่มตั้งแต่การป้องกันไม่ให้ตับเสียหายก็คือละเว้นอาหารพวกแป้งน้ำตาลนะขอเอาไขมันออกนะ ขอเขียนเป็นไขมันไม่ดีแล้วกันนะคะ ไขมันไม่ดีก็คือกลุ่ม trans fat แต่ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเรา มีกฎหมายอย.ไม่ให้นำเข้า trans fat นะน้ำมันทอดซ้ำคือกลุ่มไขมันไม่ดีนะทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งปวงแอลกอฮอล์แล้วก็ยาบางชนิดนะ ออ่างก็เกินมาตัวหนึ่งนะ ใช้ช้อนกลางนะ ก็เราคงไม่ต้องถึงขั้นว่า จะจูบกับใครเลยต้องให้เขาไปตรวจเลือดนะคะ ตัวเราไปป้องกันดีกว่าเราไปฉีดวัคซีนง่ายกว่านะ เพราะว่ามันแบบ มันบอกไม่ไม่ได้ค่ะแม่ค้า แบบแม่ค้าข้าวแกงอะตัวดีนะแบบทำไปชิมไปใช้ช้อนเดียวกับเราอย่างเงี้ยไงเราก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นวัคซีนน่าจะเป็นเรื่องดีนะไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่นอันนี้คงไม่ต้องเล่าให้ฟังเนาะว่ากรณีที่เราจะใช้เข็มฉีดยามาในกรณีไหนบ้าง การดูแลตับอันที่สองก็คือ เอ่อ ยับยั้งความเสียหายของตับที่เกิดแล้วนะพอเรารู้ว่าเราเอ่อตับจะเสียหายจากการบริโภคคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปเนี่ย นะเราก็ต้องแบบ ยับยั้งนะบำบัดแล้วก็ฟื้นฟูตับ อาหารบำรุงตับนะอันนี้เป็นอาหารก่อนนะก็คือซุปเห็ดรวม ล้างไขมันในตับนะก็เข้าไปเป็นเมนูอาหารประจำวันในบ้านแต่ละคนได้นะ ขมิ้นชันขับพิษสะสมในตับ เม็ดเก๋ากี้นะคะที่อยู่ในฟิชเชอร์เบอรี่อันนี้เป็นตำรับจีนในเรื่องของการล้างพิษตับและถั่วเขียวบำรุงตับอันนี้พี่ให้เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยให้เป็น เป็นไอเดีย ของการที่ว่าสมมติว่าเราแบบเจาะเลือดแล้วเราพบว่า เราเป็นคนที่มีตับอักเสบค่าเอนไซม์ตับมากกว่าปกติอ่ะดังนั้นเนี่ยเมนูท่านก็ไปทางนี้เลยละกันซุปเห็ด เมล็ดเก๋ากี้อะไรเงี้ยนะ ลีว่าประกอบด้วยอะไรบ้างลีว่าประกอบด้วยเลซิติน แอลไกลซีน เอ็นอะเซทิลซิสเตอีน กลูตามิน glutamic acid นะคะ ก็จะบอกว่าแอลไกลซีนอะเซทิลซิสเตอีน กลูตามีน glutamic acid กลุ่มนี้เนี่ย พูดง่ายๆเลยค่ะเป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอนนะคะเลซิตินนี้มีเยอะในไข่แดงเป็นตัวล้างไขมันก่อตับได้ดังนั้นเนี่ยชะลอวัยเนี่ยเราจะบอกว่าให้กินไข่แบบ ทั้งใบนะคะเราไม่ได้ให้เอาไข่แดงออกเนาะ ตัวกลไกของลีว่าก็คือกระตุ้นการเผาผลาญไขมันออกจากตับนะเผาผลาญแอลกอฮอล์พวกนี้มีงานวิจัยนะคะเดี๋ยวพี่ให้ดูเพราะว่า เอ่อมันจะเป็นงานวิจัยของสารอาหารแต่ละตัวนะคะเพิ่มระดับกลูตาไทโอนมันเป็นสารตั้งต้นในการตั้งสร้างกลูตาไทโอนอยู่แล้วแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ตับที่เสื่อมสภาพ อันนี้เป็นกลไกการเมาวันนี้คงพูดได้แค่เรื่องของตับก่อนนะเพราะว่าไม่อยากให้มันเกินสามสิบนาทีนะแล้วเดี๋ยวพี่จะทำเทปต่อในเรื่องของไต กลไกการเมาเนี่ยก็คือเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปมันทำให้เราเมา หลายๆคนก็ต้องชอบเรื่องเมานะเพราะมันทำให้เรา เราอาจจะรู้สึกดีอยู่ระยะหนึ่งตอนที่เรามีแอลกอฮอล์ในเลือดเราจะรู้สึกดีจากนั้นแอลกอฮอล์ถูกเปลี่ยนนะเป็นสารอีกตัวหนึ่งชื่ออะเซตัลดีไฮด์คราวนี้เรารู้สึกแย่แล้วอะ อะเซตัลดีไฮด์ทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งปวงไม่ว่าปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนรู้สึกแย่นะรู้สึกเหมือนตายไปครึ่งตัวมันทำให้เป็นแบบเมาค้างอะค่ะ อันนี้กว่าแอลกอฮอล์จะเปลี่ยนเป็นอะเซตัลดีไฮด์อะ มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราเข้านอนแบบเมาๆยังรู้สึกดีอยู่แต่ตื่นขึ้นมาแบบ แห้ง อะเซตัลดีไฮด์เนี่ยทำให้เราแห้งนะ ดังนั้นเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีสารที่เขาใช้ทำลายทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็ทำลายอะเซตัลดีไฮด์นะ เป็นสูตรของเขาเลยโดยใช้ ออร์นิทีนนะ กับตัว ขมิ้นชันเขาทำเป็นชงให้กินก่อนดื่มนะก็ปรากฏว่า เอ่อได้รับความนิยมมากเพราะว่า ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชาติที่ดื่มสุราเป็นหลัก แต่ เอ่อญี่ปุ่นกลับไม่ได้ปรากฏโรคตับแข็งมากนักเพราะว่าเขาเดินทั้งวันเลยค่ะ แค่เขาเดินคนญี่ปุ่นเฉลี่ยเดินวันละสิบกิโลนะคะ สิบกิโลสิบกิโลที่เขาเดินเนี่ย เขาเผาเอาไอ้แป้งที่เขากินไปแบบหมดแล้วอ่ะแล้วที่เหลือเขาก็คงต้องใช้เอาไขมันที่อยู่ในตับเปลี่ยนมาเป็นน้ำตาลนะ ก็ในเรื่องของกรดอะมิโนบำรุงตับเนี่ย อันนี้เป็นงานวิจัยนะก็ย่อมาให้แล้วกันนะกลุ่มที่ป้องกันตับเสียหายตั้งแต่เริ่มต้นก็คือกลุ่มกรดอะมิโนที่ทำหน้าที่ทำลายแอลกอฮอล์และกระตุ้นการเผาผลาญไขมันในตับลดไขมันในตับก็จะมีกลูตามีนออร์นิทีนซิสเตอีนไกลซีนเมไทโอนีนซึ่งมันอยู่ในสูตรสารอาหารของกลุ่ม รีว่ารีไวต้านะคะแล้วก็มีกลุ่มที่กระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนซึ่งหลักๆอยู่ในรีว่ากลุ่มที่ยับยั้งกระบวนการที่ตับถูกทำลายและต้านตับอักเสบ ไกลซีนกลูตามินเมไทโอนีนเราจะเห็นเมไทโอนีนเนี่ยมาอยู่ใน รีไวต้านะคะแล้วก็มีตัวอะมิโนตัวหนึ่งที่ซ่อมเนื้อตับที่ถูกทำลายไปแล้วค่ะ ก็คือออร์นิทีนซึ่งของไทยธรรมเนี่ยมีอยู่ทั้งในรีไวต้าแล้วก็สูตรออร์นิทีนตรงๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ารีไวต้ากับ ตัว ออร์นิทีนอาร์จินีน mix เนี่ยเหมาะกับใครก็บอกกับทั้งตับและไตนะคะอันนี้ก็คือตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อป้องกันการเมาและป้องกันการเมาค้างนะของญี่ปุ่นก็ขายดีมากค่ะเป็นผงชงออกมาแล้วก็ ปกติเวลากว่าร่างกายจะทำลายแอลกอฮอล์ได้เนี่ยใช้เวลาสิบแปดชั่วโมงแต่ว่าถ้าเราดื่มตอน เริ่มดื่มตอนสี่ทุ่มอะค่ะประมาณสี่โมงเย็นเราจะเริ่มฟื้นจากความเป็นซอมบี้ทั้งวันจากอาการเมาค้างของเรานี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเรากินสูตรคัมไปอุของของที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำลาย เอ่อทั้งแอลกอฮอล์และอะเซตัลดีไฮด์ อย่างตัวที่ทำให้เมาค้างเนี่ย จากสิบเจ็ดชั่วโมงนะคะอะเซตัลดีไฮด์มันทำลายเหลือแค่แปดชั่วโมงแปลว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่มเริ่มดื่ม เราเราดื่มไปถึงเที่ยงคืน ไปเที่ยวเราดื่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยแปดโมงเช้าเนี่ยเราหายแห้งแล้วค่ะหกโมงเช้าก็อะเซตัลดีไฮด์ก็ลดไปเยอะแล้วแปดโมงเช้าไปทำงานเนี่ยนายไม่รู้เลยว่าเราไปเมามาคือมันไม่มีอาการแห้งเลยนะก็เป็นสูตรที่เขาทำได้ดีมากค่ะก็คือ สูตรของเขาเนี่ยเขาใส่เคอร์คิวมินในหนึ่งในหนึ่งซองเขาเนี่ยเขาใส่ขมิ้นชันแค่สามสิบมิลลิกรัมนะ ของไทยธรรมเนี่ยเอ่อเม็ดหนึ่งใส่สองร้อยมิลลิกรัม เขาใส่ออร์นิทีน ซองละสองร้อยมิลลิกรัมนะ อาร์จินีนออร์นิทีนเนี่ยเอ่อของไทยธรรมใส่ซองเดียวก็ห้าร้อยมิลลิกรัมละของเขาต้องกินสองซอง นะก่อนการดื่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องราวที่ เอ่อ อย่างอาหารเสริมไทยธรรมค่ะในเรื่องของเมาแล้วก็เมาค้างเนี่ย เราก็เราก็จะเห็นว่าอย่างรีไวต้าเนี่ยใส่ ornithine สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม เท่ากับของเขาหนึ่งซองเลยนะคะ ถ้าเกิดเราจะใช้รีไวต้าเราก็กินสองแคป ถ้าเราจะไปด้วย grape seed turmeric นะเราก็ ในเทอมในในของ grape turmeric เองเนี่ยมี turmeric อยู่สองร้อยมิลลิกรัม ของเขาใส่แค่สามสิบเองนะคะต่อซอง นะคะเพราะฉะนั้นสารอาหารสำหรับคนดื่มสุราเนี่ยเราอาจจะ เราอาจจะเลือก grape turmeric หรืออาจจะเลือก ginger ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ ถ้าเราดื่มสุราจนเป็นอันเป็นอาจินเนี่ยเราต้องเพิ่มรีว่าในเรื่องของตับเข้าไปด้วย แต่ถ้าเราเหมือนกับเมาเป็นครั้งเป็นคราวเนี่ย ตัวที่ป้องกันการเมาและเมาค้างเนี่ยก็น่าจะเป็นตัว ที่มีส่วนผสมของขมิ้นนะแล้วก็มีส่วนผสมของ ornithine นะ ก็ขอจบ แค่ตรงรีว่าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวซูมถัดไป นะซึ่งที่จะอัดเทปให้ก็จะเป็นเรื่องของ รีไวต้านะเป็นสูตรที่เหมาะทั้งตับแล้วก็ ทั้งไตนะคะ ลืมเลื่อน มานะก็อยู่ ก็จะเป็นสูตรที่เหมาะกับทั้งตับและไตก็สำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีแค่นี้ก่อนนะคะ